จากตอนที่แล้วที่เราพูดถึงวิธีการสร้างสโตนเฮนจ์ที่น่าทึ่ง มาตอนนี้เราจะเจาะลึกไปที่วัตถุประสงค์หลักของมันครับ ทำไมโครงสร้างนี้ถึงถูกจัดเรียงอย่างแม่นยำขนาดนี้ หนึ่งในทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุดคือ สโตนเฮนจ์เป็นปฏิทินดาราศาสตร์โบราณ หรืออาจเป็นหอดูดาวขนาดใหญ่ครับ จุดสำคัญคือการจัดเรียงแนวหินที่สอดคล้องกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันครีสวายัน Summer Solstice หรือวันที่กลางวันยาวนานที่สุดของปี หากคุณยืนอยู่ตรงกลางสโตนเฮนจ์ในวันนั้น คุณจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นตรงกับหินส้นเท้าพอดีเป๊ะ นอกจากนี้ยังมีการจัดเรียงที่สอดคล้องกับวันเหมายัน Winter Solstice และปรากฏการณ์ทางจันทรคติบางอย่างด้วยครับ การที่คนโบราณสามารถคำนวณ และสร้างโครงสร้างที่แม่นยำขนาดนี้ โดยปราศจากเครื่องมือที่ทันสมัย แสดงให้เห็นถึงความรู้ทางดาราศาสตร์อันลึกซึ้งของพวกเขา มันอาจเป็นสถานที่สำหรับทำพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับฤดูกาล การเพาะปลูก หรือการนับเวลาสำหรับกิจกรรมสำคัญต่างๆ ในชีวิตประจำวัน สโตนเฮนจ์จึงไม่ใช่แค่กองหิน แต่เป็นเหมือนนาฬิกาแดด และปฏิทินขนาดมหึมา ที่เชื่อมโยงมนุษย์กับจักรวาลเอาไว้ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความมหัศจรรย์ของสโตนเฮนจ์นะครับ ยังมีอีกหลายมิติที่น่าค้นหาในตอนต่อไป
เรื่องราวของ Stonehenge ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะพาไปเจออะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ